กรมม้าขาดประตูตัวจริงเดี่ยว
เนื่องจากวันนี้ครับกรมม้าไม่มีผู้รักษาประตูตัวจริงครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ มาเจอในแมตช์ที่เหมาะเจาะจริงๆครับเจอด้าน AT.Game ที่ซึ่งบอกว่าเกมรุกนี่แพรวๆอยู่แล้วครับ มาหมดครับล่างบนนะครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ฉลับก็ยังเข้าทางครับไปทางด้าน กองกลับมาที่ ลูกนี้จังหวะโดนเข้าด้านหลังครับ ทางเอ็มไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็ขอโทษไปครับ โอ้แต่ต้องบอกว่าเวลายังมีครับ แต่ไปท้อก็ไม่ได้ครับ หลายๆแมตช์นะครับ ทีใบดองทองฮอลลีวูดนะครับก็จะยิงได้ช่วงเนี่ยครับโดนนำบางทีก็กลับมาชนะได้ตลอดครับเพราะพวกเขาไม่ค่อยท้อครับจะเล่นสู้ตลอดครับเดอะแท็กซี่ครับเป็นอีกหนึ่งทีมครับ ที่ตื้อไม่หยุดเหมือนกันครับ ตราบใดที่เวลายังไม่หมดเนี่ยครับก็อย่าเพิ่งนับศพทหารนะเขาบอกอย่างนั้นครับ ตอนนี้ลูกเกมนี่มันเป็นทางด้าน AT.Game ครับแล้วตัดมาหน้าประตูต่อโมงสกัด แล้วเอ็มเคลียร์มาอีกทีนึงโหพยายามวันลงแต่ติดหลังทันครับลูกนี้ ล็อกไว้แขกมาที่หลอดโดนตัดโอ้โดนตัดเข้าไปอีกทีนึงแล้วหลอดยิงครับเป็นเท้าขวาที่ไม่ถนัดครับ โอ้จังหวะนี้ ต้องบอกว่าทำได้ดีนะ กองหลัง AT.Game สกัดไว้แล้วแม่ลูกนี้จับลั่นไปครับก้ามตามไปเก็บอีกทีครับ ค่อยๆลำเลียงบอลต่อกันมาเป็นทอดๆครับ ผมต้องบอกว่าตอนนี้การครองบอล AT.Game นี่ น่าจะเยอะกว่าแล้วครับ แล้วจังหวะโดนตัดมาแล้วที่แขก หมุนก่อนครับรอครับ หน้าประตูกล้ามนี่เรียกครับไหลเข้ามาโดนตัดมาแล้วครับ ดึงไว้หนึ่งที มาที่ซันกระดกจะ ให้โอ้เป้าหมายตรงนี้แต่มันแรงไหมครับ จังหวะสุดท้ายนี่เป็นกรมม้ายังได้ทุ่มอยู่ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมนึงที่สปีดในทีมสูงครับแล้วปาดมาลูกนี้ยิงหน้าประตูตามสามลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ประตูครับเอ็ม แล้วสวนขึ้นมาที่ก้ามโอ้โหต้องบอกว่าพี่โตนี่แม่นครับนี่บอลเลยครับลูกนี้ โอ้ต้องบอกว่า นี่ครับโอ้โหลูกนี้หลอกทำได้ดีนะครับ จังหวะสุดท้ายเขี่ยทิ้งไปเลยครับโอ้โห โอ้โหจังหวะเคลียร์ต้องระวังกันนิดนึงครับ อยู่ในสนามเนี่ยเป็นสปอตไลท์อะไรอย่างนี้ยังพอคุยพอเคลียร์ได้ครับแต่ถ้านอกสนามนี่หาหนึ่งลงตัวเลยครับต้องระวังครับ อ๋อสนามเรา มาตรฐานอยู่แล้วครับใช้ตะข่ายขึงไว้ให้แล้วครับ แล้วพยายามจะให้สั้นๆที่ เพื่อนเรียกทางด้านขวาโอ้โหหลุดมาแล้วครับทางด้านก้ามทางด้านขวาแล้วจะเปิดให้กล้องแล้วลูกนี้ เสียงติดครับ กลับมาที่ซันล็อกไว้ทีหนึ่ง ต่อขึ้นจะให้เกมนะลูกนี้ โอ้ทั้งสองทีมนี้ยังไม่มีการขยับครับ15 นาทีผ่านไปครับเต็มๆครับ พยายามยึดผู้เล่นชุดเดิมก่อนเลยครับ7 คนที่สตาร์ทแล้วจังหวะลูกนี้ ลงไปแล้วนอนเล่นนะครับ ถ้านอนเล่นก็จะฟาวล์ เหลือที่บอลง้างแล้วยิงแล้วหลอดตามซ้ำโอ้โหลูกนี้ โอ้โห เป็นประตูที่4ครับลูกนี้ต้องบอกว่าซองแตกครับผู้รักษาประตู โอ้ ผู้เล่น AT.Game นะ ขอเปลี่ยนตัวครับ สกอร์ครึ่งแรกนี่4-0แล้วครับ ต้องไล่มาก่อนแล้วคุณจังหวะของกรมม้าก็มีนะครับตะกี้ ผู้เล่นหลักๆก็ขาไปเยอะพอสมควรครับเสือก็ไม่มาครับวันนี้ แล้วเปิดมาที่หน้าประตู ยังไม่ได้ยิงครับเอ็ม จังหวะสุดท้ายโดนเคลียร์มาลูกนี้แต่ออกไปก่อนครับ ทำทุ่มมาดีครับลูกนี้ต่อขยับขึ้นมายืนหน้าครับเนี่ยครับป่าจำอยู่แล้วครับคนนี้ มีสกอร์เสมอเสมอครับทางนั่งต่อครับ จังหวะที่โดนนำนี่เขาจะขึ้นมาช่วยเล่นเกมลุกแล้วครับ ต่อเปิดมาลูกนี้พยายามทำชิ่งกันนะครับโดนรู้ไว้ก่อนครับแล้วเข้ามาได้ครับลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้าย โอ้นี่ชัดเจนเลยครับ เป็นจังหวะฟาวล์นะครับทางด้านข้ามก็รู้ตัวขอโทษเลยครับ ช้าลงโอ้นิดนึงครับ เป็นจังหวะจุดโทษครับ แล้วลูกโทลูกนี้โอ้ยิงเข้าไปครับไล่ขึ้นมาครับ4-1ครับ ตามมายังห่างๆครับ เริ่มนับหนึ่งแล้วครับทางด้านกรมม้าครับ เนี่ยครับจะบอกว่าจะไปท้อมันก็ไม่ได้ครับยิ่งท้อมันก็โดนยิ่งโดนครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ครับเนี่ยครับแล้วจังหวะนี้สกัดมาโอ้ตอนนี้ต้องเขี่ยวไปก่อนครับ ก็ทำได้ดีครับนี้แก้ไขมาได้ครับ เปิดมาส่งต่อมายืนเป็นศูนย์หน้านะครับ ตามสไตล์ของกรมม้าอยู่แล้วครับ หลายๆครั้งหลายๆเกมมันจะได้เห็นแบบนี้ประจำครับ พยายามบอกเพื่อนให้วิ่งทำทางกันให้หน่อยครับแล้วโมงตักมาลูกนี้ เดี๋ยวแต่บอลหนีลงมาก่อนครับเราเข้าทางแล้วทางด้านเอ็ม นี่นะครับมาที่ต่อแล้วพลิกลูกนี้ หน้าประตูหูต้องบอกว่าเบาไปนิดนึงครับ โอ้ยพอไล่ขึ้นมา2-4นี่สนุกเลยครับ หลอดนี่ตักขึ้นมาโตนี่หม่งทิ้งไปก่อนดีกว่าครับ ต้องบอกว่าถ้ายืนหลังนี่ก็ค่อนข้างจะชัวร์เหมือนกันครับทางด้านโต๊ะครับ แล้วเนี่ยเล่นกันสั้นๆ2คนครับกล้องกล้ามมันคู่หูครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ดีครับ น้ำหนักมันเบาหน่อยไม่เข้ากรอบเลยครับ ถึงช่วงท้ายของครึ่งแรกครับนาทีสุดท้ายครับ ปาด มาที่แขกครับ เล็งแล้วเปิดมาให้กล้องโอ้โหแล้วพีคลูกนี้ ไม่ยิงครับ กล้ามก็ยิงติดมือสาวตูครับตกแรงเซฟแล้วครับ โอ้โหจับไม่ดีอะเอ็ม เนี่ยครับแล้วโดนตัดครับถ้ารอนี่โดนครับเปิดมาต่อ ลูกนี้แล้วชาร์จมาประตูเรียบร้อยครับเป็นเอ็มเนี่ยครับโอ้เนื้อต่อเนี่ยครับถ้าขึ้นมายืนตรงหน้านี่น่ากลัวครับ อยู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับครึ่งเวลาแรกนะทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ โอ้โหไล่ขึ้นมา2-4ครับ แล้ว